สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับ GEEJI FORD JEEDJAD ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะมีโปรโมชั่นดีๆ มาฝากพี่ๆกันอีกแล้วนะคะสำหรับใครที่กำลังจะซื้อ Ford Everest สี่คูณสองนะคะ ตั้งแต่เดือนมีนาคมนะคะ จนถึงวันที่ เจ็ด เมษายนนี้นะคะ รับดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์พร้อมทองคำหนัก หนึ่ง บาทไปเลยนะคะ รุ่นอะไรบ้างที่เข้าร่วมแคมเปญนะคะ รุ่นแรกก็คือจะเป็น Everest สิบ นะคะ รุ่นที่ สอง Everest Sport รุ่นที่ สาม Everest Sport บวกแพ็คและรุ่นที่ สี่ Everest Titanium สี่คูณสองนะคะ รับดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์พร้อมทองคำหนัก หนึ่ง บาทสำหรับลูกค้าที่จองรถตั้งแต่เดือนมีนาคมจนถึงวันที่ เจ็ด เมษายนนะคะ และเงื่อนไขค่ะ ลูกค้ารับรถภายในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะสำหรับพี่ๆคนไหนที่เล็งรุ่นที่จีจี้บอกไปนะคะ ก็ทักเข้ามาสอบถามหรือว่าโทรเข้ามาโดยตรงได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก สี่ แปด ห้า หก ห้า หก GEEJI FORD JEEDJAD อย่าลืมนะคะ รับดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์พร้อมทองคำหนัก หนึ่ง บาทนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย